สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เราจะมารีวิวเจ้าตัว แผ่นอะไรเอ่ยสำหรับไทอัมนะครับของ New T100 เท่านั้นนะครับที่เป็นรุ่นหม้อน้ำนะครับที่อยู่ในยุคประมาณสัก ปีสัก2017นะครับไล่ขึ้นมานะครับจะไม่ใช่ตัวใหม่นะครับที่เป็น2022หรือ21ประมาณสัก ประมาณนี้ครับถ้าผมพูดผิดผมขอประทานอภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับรุ่นตัวที่เป็น หม้อน้ำทุกตัวนะครับแล้วก็ที่ยังเป็นปีเก่าตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นมาเนี่ยครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่อง ในการที่แผ่นชาร์จขาดกันเป็นส่วนใหญ่สำหรับ รถของท่านผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะ มองดูที่รถตัวนี้เลยมาเราดูกันง่ายๆตัวนี้ครับ เนี่ยครับตัวย้ายแผ่นชาร์จตัวนี้คือแผ่นชาร์จของรถนะครับสำหรับของรถ ที่เป็นรุ่นหม้อน้ำนะครับอันนี้คือรุ่นหม้อน้ำนะครับที่มีหม้อน้ำอยู่นี้นะครับจะมีแผ่นชาร์จอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับคันไหนที่ยังไม่ได้ย้ายนะครับเมื่อก่อนจะอยู่แค่ตรงนี้เราจะต้องย้ายประจำนะครับเพราะว่าไอ้สายไฟเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจะตึงแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดได้แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการย้ายให้ดูนะครับตัวนี้ขายย้ายแผ่นชาร์จนะครับราคาอยู่ที่ตัวละ750 บาทนะครับสั่งที่ร้านสำนักเราได้นะครับตัวนี้แล้วเดี๋ยวดูวิธีการใส่กันนะครับผมสามารถให้ทางบ้านดูกันได้นะครับว่าเราทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ นี่เราก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ จากถอดเบาะออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถอดถังน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถเอามาให้ที่สำนักเราทำได้นะครับ หรือเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ ทำได้ทุกที่นะครับ มาแล้วก็ถอดปลั๊กปั๊มน้ำมัน ปั๊มติ๊ก ออกนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่จะถอดตัวนี้นะครับตัวนี้สำคัญที่สุดเลยผมจะบอกว่าเจ้าน็อตเบอร์8เนี่ย เขาใส่กาวกันคายมา ส่วนใหญ่บางคันเนี่ยไขปุ๊บหรือว่ารถนานแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ แน่นมากแต่เวลาที่เราจะถอดนะครับต้องมีเทคนิคการถอดนิดนึงไขเข้าไขออกไขเข้าไขออกควงอยู่อย่างนี้นะครับระวังน็อตขาดนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับถึงเวลาเราแกะตัวนั้นออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็มาแกะไอ้ตรงชุดสายไฟตัวนี้นะครับมันจะเป็นเซตของมันอยู่แล้วที่มันแยกเอาไว้อยู่ข้างในแล้วเราก็ค่อยๆแกะพวกคอเทปที่พันออกมานะครับแล้วก็ตัวปลอกตัวนี้ก็สามารถขยับออกมาได้นะครับเดี๋ยวให้ช่างขยับให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับมันจะแยกเซตออกมาอย่างนี้ได้เลย ส่วนเราก็จัดวางตัวนี้ออกมาได้เลยนะฮะแยกออกมานะครับแล้วเราก็ประกบเก็บงานตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาสกอตเทปผ้านะครับ กลับเก็บเข้าไปให้เหมือนเดิม อยู่ที่แต่ละท่านแล้วนะครับที่จะเก็บงานแล้วว่าใครจะเก็บงานได้สวยหรือว่าไม่สวยกว่ากันนะครับ ส่วนตัวปลั๊กตัวนี้เดี๋ยวเราจะยัดเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับเพื่อจะให้โผล่ข้างใต้ตรงนี้ออกมาแล้วตัวขาแผ่นชาร์จเราจะวางไว้อยู่ข้างหลังหม้อน้ำนะครับเหมือนรถที่เป็นปีใหม่ๆล่าสุดเนี่ยครับเขาจะวางอยู่หลังหม้อน้ำทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนที่จะติดตัวขาย้ายแผ่นชาร์จแล้วนะครับตัวนี้ก็จะใช้น็อต2ตัวนี้ครับยึดติดกับตัวข้างในนะครับจะมีน็อตอยู่2ตัวเบอร์8นะครับตอนนี้เราก็ถอดตัวนั้นออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ติดยึดเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาตัวแผ่นชาร์จเข้ามาวางไว้อีกทีหนึ่งหลังจากเราที่เราเอาสาย ยัดเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับเราก็ติดตั้งข้างในตัวนี้ครับน็อต2ตัวที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับเรียบร้อยอันนี้ก็เหลือเอาตัวแผ่นชาร์จนะครับมาย้ายมาติดตั้งกับน็อต2ตัวนี้เท่านั้นเองครับอาจจะไขหรือว่าในการใช้ประแจลำบากนิดนึงนะครับก็พยายามกันนิดนึงนะครับ สุดท้ายก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากการติดตั้งของเรานะครับสามารถทำเองที่บ้านได้นะครับถ้าใครสนใจที่จะทำนะฮะก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับในการทำแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ตามที่ผมบอกเลยครับเข้าร้านทำดีกว่านะครับสามารถซื้ออุปกรณ์ไปใส่เองได้นะครับจากนี้เลยอันนี้เลยครับตัวย้ายแผ่นชาร์จอันนี้สายไฟเราก็จะไม่ขาดแล้วนะครับส่วนใหญ่ถ้าอยู่ด้านหน้าก็จะตึงถ้าอยู่ตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานของที่ รถปีใหม่ๆของไทอัมที่เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้กันให้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ย้ายนะครับ ย้ายเลยครับจะได้สายไฟจะได้ไม่ขาดกันนะครับส่วนตัวขายย้ายแผ่นชาร์จก็ราคา750 บาทนะครับก็ถ้าใคร สนใจก็ทักมาทางเพจ Moto Custom ได้แล้วก็สำนักเรา WSW นะครับทางเพจร้าน WSW นะฮะทักมาได้เลยแล้วก็ฝาก สินค้าของเราเหมือนเดิมนะครับ น้ำยา pro moto นะครับผมน้ำยาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำอุดหนุนกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ